สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพอตาในวิชานาฏศิลป์นะคะ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องนาฏยศัพท์นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความหมายของคำว่านาฏยศัพท์กันก่อนนะคะ นาฏยศัพท์หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขน ละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อความหมายกันได้ทุกฝ่ายในการแสดง วันนี้เราจะมาเรียนนาฏยศัพท์เรื่องตั้งวงค่ะ ตั้งวงคือส่วนโค้งของลำแขน นิ้วทั้งสี่ชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย การตั้งวงมีหลายลักษณะ ลำดับแรกเรามาเรียนการตั้งวงบนก่อนนะคะ ตัวนางตั้งวงปลายนิ้วสูงระดับหางคิ้ว โค้งลำแขนมาข้างหน้าเล็กน้อย ตัวพระตั้งวงปลายนิ้วสูงระดับแง่ศีรษะ กันวงกว้างกว่าตัวนาง ตั้งวงกลาง ตัวนาง ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ โค้งลำแขนมาข้างหน้าเล็กน้อย ตัวพระตั้งวงปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ กันวงกว้างกว่าตัวนาง ตั้งวงล่าง ตัวนาง ตั้งวงระดับชายพกหรือระดับหัวเข็มขัด ตัวพระตั้งวงระดับชายพกหรือระดับหัวเข็มขัด กันข้อศอกให้วงกว้างกว่าตัวนาง การบ้านค่ะ ให้นักเรียนฝึกการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ทุกท่าตามคลิปนะคะ แล้วถ่ายภาพตัวนักเรียนปฏิบัติท่านาฏยศัพท์หนึ่งท่า วันนี้ขอเป็นท่าตั้งวงบนนะคะ จากนั้นพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ใต้ภาพของตนเอง แล้วส่งงานในกลุ่มไลน์นาฏศิลป์ในอัลบั้มงานชิ้นที่ห้า วันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ หรือส่งไว้ใต้โพสต์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ป หนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ